ไปที่พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางนะคะ พร้อมด้วยผู้นำบุญชวนบวชจังหวัดลำปาง ได้ลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดลำปาง เพื่อเชิญชวนน้องๆ เข้าร่วมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ในโครงการบรรพชาสามเณร ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงปิดเทอม เพื่อให้เยาวชนได้เติมธรรม ได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา มีความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย มีพื้นฐานชีวิตได้อย่างถูกต้องตามหลักพุทธวิธี ด้วยหลักสูตรพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบจากการจากสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยและเข้าใจง่าย โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการก็จะได้รับการดูแลจากพระอาจารย์อย่างใกล้ชิด อีกทั้งเยาวชนจะได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งจะได้รับการฝึกฝน อบรมตนเองให้มีระเบียบวินัย มีความเคารพ มีความอดทน มีอุปนิสัย กิริยามารยาทอันงดงาม มีความกตัญญูกตเวที ตลอดจนมุ่งเน้นการฝึกสมาธิ สวดมนต์เจริญภาวนา ทำจิตใจให้ผ่องใส มีสติปัญญาฉลาดเฉียบแหลม ซึ่งเป็นพื้นฐานที่มั่นคงของเยาวชน ที่จะเติบโตขึ้น เป็นทั้งคนเก่งและคนดีในอนาคต อีกทั้งผลบุญนี้ย่อมเกิดแก่บิดามารดา และผู้สนับสนุนงานบวชทุกคน และจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ ก็มีน้องๆนักเรียนสมัครเข้าร่วมโครงการหลายคนค่ะ ทางด้านพระอาจารย์จากศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ได้ลงพื้นที่ชวนบวชสามเณรภาคฤดูร้อน ปิดเทอมเติมธรรม ในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนวัดบ้านสร้าง โรงเรียนวัดจอมเกต โรงเรียนบางปะหัน โรงเรียนวัดบางเดื่อ โรงเรียนวัดโคกช้าง โรงเรียนนครหลวงพิบูลประเสริฐวิทย์ โรงเรียนวัดแก้วตา โรงเรียนวัดอุทการาม โรงเรียนวัดจำปา โรงเรียนวัดอินกัลยา และโรงเรียนวัดพระงาม โดยพระอาจารย์ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ พร้อมทั้งรายละเอียดต่างๆ ระหว่างเข้าร่วมโครงการ โดยในครั้งนี้มีนักเรียนแต่ละโรงเรียนให้ความสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการหลายคน ในส่วนของคณะครูต่างก็ให้การตอบรับ และสนับสนุนเด็กๆ ให้เข้าร่วมโครงการ เพราะเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเยาวชน ให้มีความรู้ควบคู่ศีลธรรม และการที่น้องๆได้เข้าร่วมโครงการในช่วงปิดภาคเรียนนั้น เป็นการเปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า รู้จักบุญบาป คุณโทษ และมีธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องค่ะ